อ๋อหลุมตัวเป็นเป็น
อืมเราเราไม่ได้เขย่าเนี่ยจะได้ของ
อุ้ยพี่ พี่เก็บได้ป้อม
เออ
ถ้าเป็นจุกจุกอย่างเงี้ยเก็บได้ถ้าไม่หมดอ่ะ
โอ้โหโอ้ย
เก็บได้อย่างงี้เก็บได้
ว้าว
เก็บได้อย่างเงี้ย
ต้องขอบคุณโจมที่อยากกินให้โจมก่อนให้โจมก่อน
ใช่ขอลงจมก่อนเลยลงจมก่อนเลยลงจมก่อน
ดีดีนะโจมก่อน
พี่เล็กผมอยากให้พี่สักหน่อยนะ
อ่า
ได้ เดี๋ยวต้องเทได้ออกก่อน
พี่ต้องเทนี่ทิ้งก่อนรดต้นไม้รดต้นไม้
ต้องลองชิม
ขอบคุณมากเลยพี่นี่เป็นครั้งแรก
เออใช่ใช่ผม
ผมเคยเคยขวดมานะ
ผมไม่เคย พี่เล็กพี่เล็ก
ไม่ผมไม่เคยผมไม่เคย
พี่ไม่ต้องเยอะเลย
ครึ่งหนึ่ง
พอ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 
อ่า
เอ้าแก้วพี่อยู่ไหนอะ
เอาเฮ้ย
พี่กินพี่กินแก้วด้วยป่ะ
ผมว่าผมว่าเนี่ยแก้วผมแก้วผมจมอยู่นู่น
นึกว่าพี่กิน พี่กิน
เอามานี่
นึกว่าพี่กินแก้วไปด้วย
เอาเออ
สรุปว่าผมเมา
ไม่หรอก เมาก็ไม่เป็นไรหรอก เพื่ออาวุโส
อบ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 
โอ้โห มีความสุขมาก
เก็บได้เก็บได้พี่เก็บได้เป็นลูกเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวผมไปแช่ก่อนก็ได้ผมเกรงใจปิดไม่ได้เลยไปแช่ก่อนไม่เป็นไร
เฮ้ยกินได้
โอเคอ้าวอ้าว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แก้วก่อน
เชียร์
เบียร์เบียร์เบียร์สดเช้า
เบียร์สดช้า
ในเทศกาลปีใหม่ ไม่ไม่เขาทำเขาทำเป็นของขวัญปีใหม่
ปกติผมไม่ค่อยดื่มสุราเมรัย
โดด
วันนี้สุราไม่ค่อยมีอะไรไม่ใช่สุรามีอะไร
ผมว่าไม่เหลือหรอกพี่
โอ้วันนี้เนื้อหมดเกลี้ยง
โอ้เนื้อหมดเกลี้ยงเลย
เติมเติมนิดนึงเนื้อเนื้อเนื้อพี่เล็กหมดอ่ะเติมนิดนึง
อืด
พี่นิติ
อันของหัวหน้าป้อมแหละเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาแก้วมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวนี้เอาเดินนะ
อ่า พี่เล็กไม่ต้องนะยอม
ของบ้านใกล้กินเยอะหน่อย
ของบ้านใกล้เนี่ย
อ่าโอเค
โอเค อ่ะ เก็บไว้
รสชาติเป็นไง
จืดนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเบียร์สด ใช่ไหม
ถ้าดียี่เก้าก็จะได้หอบไป บางทีเนี่ย บรรยากาศของการดื่มสุรา บรรยากาศของการดื่มเบียร์เนี่ย ไม่ได้อยู่ที่รสชาติอย่างเดียว ความแปลก มันก็ทำให้ดื่มด่ำได้ ยกตัวอย่างเช่นเอ่อเอา Black Label นะขวด ขวดห้าลิตรอ่ะ แล้วก็กระดกลิ้นอย่างเงี้ย มันก็เป็นเสน่ห์นะ คนมันก็มอง เออ ขอบคุณครับ
เออพี่ขอบคุณมากเลยอ่า
ขอบคุณเจ้าของบ้าน
อิ่มมากเลยเนี่ย
วันนี้มาแล้วขาดทุน
เพราะว่า
อ้าว
ต้องจ่ายค่าทางด่วนสามด่านไง โอ้
พี่มาอยู่ไหน
ไม่ ผมมาจากศรีนครินทร์นี่แหละ ผมอยู่เปาโล
อ้าวแล้วเพลงอะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปอยู่
แต่เราเราแบบ
ไอเบียร์ขวดใหญ่เนี่ย